สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหอยเชอรี่สีทองนะคะ อาจสิน็อกน้ำตายไว้แล้วก็ได้นะคะ ความผิดพลาดของบีเองนะคะ เอ่อ มื้อก่อนนี่บีเปลี่ยนน้ำหอยนะคะ วันที่น้ำประปานี่แบบขุ่นแห้งนะคะ พี่น้อง ขุ่นแห้ง แต่บีก็บ่ได้เอะใจ เพราะว่า เอ่อ ปกติเราก็ใช้น้ำประปาอยู่แล้วนะคะ มื้อขุ่นมื้อใสจั่งซี้นะคะ วันนี้มื้อนั้นมันขุ่นแบบขุ่นเป็นขี้ตมเลยเด้อค่ะพี่น้อง บีก็คิดว่าสงสัยอั่นเขาสิเติมสารส้มหลายหรือว่าเติมคลอรีนเข้าไปหลาย หอยบีตายนี่พี่น้องมึงเด้อ บีเพิ่งมาเห็นมื้อวาน มื้อวาน มื้อวานบีบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าหยัง เพราะว่าบีไปเข้าเวรอสมนะคะ ก็เลยบ่ได้เบิ่ง เข้าเวรเบิดมื้อเลยค่ะ ก็คือบีเลี้ยงก็สิบ่ได้มีไผมาเบิ่งนำบีนะคะ บ่ได้มีไผสนใจนำเนาะพี่น้อง ตายพี่น้อง โอ้ ข้อยเสียใจคัก มันเป็นความผิดพลาดเป็นบทเรียนของข้อยอีหลีพี่น้อง ที่นี่เมื่อคืนนี้ว่าสิถ่ายคลิปก็ย้านพี่น้องบ่เห็นภาพเห็นหยังเนาะ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปบอกเล่าพี่น้องตอนเช้า ทางดีๆนะคะ ไผสิเลี้ยงหอย ถ้ามีน้ำประปาพักน้ำประปาไว้ดีที่สุดค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นบทเรียนราคาแพงเลย เจ็บแล้วจำ เฮาชะล่าใจเอง เพราะว่าเฮาเลี้ยงมาเกือบปีแล้วบ่มีปัญหาหยังนะคะ โดยการใช้น้ำประปานะคะพี่น้อง แต่อันนี้เกิดขึ้นแล้วก็บีนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เป็นเป็นบทเรียนแก่พี่น้องทุกคนที่อยากเลี้ยงหอยที่ใช้น้ำประปานะคะ อันนี้คือตายแล้วนะคะ ที่ลอยๆนี่นะคะ เดี๋ยวบีสิเก็บออกมาให้เบิ่งว่าเขาตายหลายปานใด อาจสิเบิดอ่างนี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเก็บออกมาก่อนนะคะ นี่นะคะ พี่น้องเก็บออกมาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังปล่อยน้ำออกนะคะ ก็เหลืออยู่บ่กี่โต อยู่ในอ่างนี่เดี๋ยวจะเก็บมาใส่กันนะคะ โอ้ย เสียใจครับเด้พี่น้อง ความผิดพลาดของเจ้าของเป็นบทเรียนนะคะเนาะ ดีที่ว่าเราบ่ได้ซื้อนะคะ ดีที่ว่าเราบ่ได้ซื้อ เพราะว่าในส่วนนี้บีเก็บมาจากตัวแม่พันธุ์มันน่ะ บีเก็บสะสมมาคือสิลงคลิปตลอดนะคะ ว่าบีเก็บสะสมมานะคะ สะสมมาจากธรรมชาติ แหล่งน้ำธรรมชาติ โตสองโตจั่งซี้นะคะ แม่พันธุ์ที่มีอยู่ประมาณสิบกว่าโตได้ที่เก็บมาตอนนั้น ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ อันที่นี้เพิ่นก็ไข่แล้วก็ออกลูกฟักมาบีก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ ยังบ่ทันขายยังบ่ทันหยังเลยพี่น้อง บีก็แพงไว้เนาะ ผู้ใดมาขอบีก็บ่อยากให้เพิ่นสินะ แต่ว่าก็มีแบ่งให้ญาติพี่น้องเจ้าของอยู่ค่ะนะ โอ้แต่เสียใจค่ะ <laughs> เบิ่งที่ตายมีแต่ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือไซส์แม่พันธุ์เป้งๆเลยนะ ไข่แบบใหญ่มากเลยนะไซส์นี้นะ เออ นะคะ ตายนะคะ อันนี้คือม้วนที่เหลือ ฝั่งนี้คือม้วนที่เหลือ อันนี้คือตายนะคะ น็อกน้ำ เป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เฮาบ่ได้โทษไผเนาะค่ะ โทษตัว ตัวเองที่เฮาชะล่าใจ เพราะว่าเฮาเลี้ยงน้ำประปามาตลอด บ่คิดว่าเขาสิตายแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวบีสิเอาน้ำบาดาลใส่นะคะ อันนี้คือเป็นอุทาหรณ์ให้คน อ่า ที่จะเลี้ยงหอยด้วยน้ำประปา อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองนะคะ หอยเชอรี่สีทองนะคะ มื้อนั้นอันปรากฏการณ์น้ำขุ่นแห้งๆพี่น้องสงสัยเขาเจ้าสิเติม เอ่อ สารส้มหรือเติมคลอรีนหลายเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นคักนะคะ บีก็บ่ได้เอะใจเนาะ เออ มันก็เลยเฮ็ดให้หอยบีตายนะคะ พี่น้อง เชอรี่สีทองนะคะ เสียดายตัวนี้มากเลยดูสิ ตัวใหญ่มากนะคะนี่ แล้วบีก็สิไปแกะซับให้เป็ดบีล่ะค่ะ ก็บ่ได้ทิ่มดอก ก็สิไปแกะซับให้เป็ดนะคะ อันนี้คือฝั่งที่ตาย รวมทั้งหมดที่มันที่บีมีนี่ก็ร้อยกว่าโตนะคะ นี่ก็ร้อยกว่าโตเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสิเหลือครึ่งต่อครึ่งหั่นล่ะ คิดว่าเด้ ไปหากันเดี๋ยวแม่สิงงสิลูก เดี๋ยวแม่จะจับไปไม่ถูกนะนี่นะ พวกเธอข้ามฝั่งไปหากันเนี่ย โอ้ แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเป็นประสบการณ์เป็นความรู้เนาะค่ะเนาะ เออ เฮาสิได้ อ่า ถ้าเฮา ถ้ามันบ่เกิดข้อผิดพลาด เฮาก็บ่มีประสบการณ์ในเรื่องแบบนี้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็เอามาฝากพี่น้องไว้นะคะ สำหรับใครที่จะอยากจะเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ มันเป็นความผิดพลาดที่บีคิดบ่ถึงเอง เพราะว่าเฮาเลี้ยงด้วยน้ำประปามาตลอดจั่งซี้นะคะ เออ อันนี้คือพลาดหนัก หอยน็อคน้ำนะคะ หอยน็อคน้ำตาย อันนี้คือตาย อันนี้คือยังไม่ตายนะคะ ฉะนั้นก็ฝากพี่น้องไว้นะคะ ถ้าอยากเลี้ยงหอยก็พักน้ำไว้ก่อน ถ้าเฮาบ่มีน้ำบ่อน้ำหยัง เฮาก็พักน้ำไว้ก่อนนะคะ จักสามสี่มื้อ ให้คลอรีนมันระเหยไป แล้วเฮาจั่งเอาหอยลงนะคะ ต้องมีถังพักน้ำนะคะนะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ